กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ เมื่อเพื่อนๆชมคลิปแล้วเห็นว่าคลิปของแม่เพชรมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ข่าวจากประชาชาติ.net นะคะ ครม.เห็นชอบในหลักการขยายกลุ่มเป้าหมาย ผู้ได้รับสิทธิ์ของมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้าง ของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบหรือผู้ได้รับผลกระทบอื่นๆ ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้ครอบคลุมทั่วถึงผู้ได้รับผลกระทบจากเดิม 9 ล้านคนเป็น 14 ล้านคน วันที่ 21 เมษายน 2563 นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการการขยายกลุ่มเป้าหมาย ผู้ได้รับสิทธิ์ของมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้าง ของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 ให้ครอบคลุมทั่วถึง ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 จากเดิมจำนวน 9 ล้านคนเป็น 14 ล้านคนตามที่กระทรวงการคลังเสนอ สำหรับเรื่องงบประมาณให้กระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณพิจารณาร่วมกันอีกครั้ง ถึงแหล่งเงินงบประมาณที่จะสามารถนำมาใช้ดำเนินการได้ทันการ สาระสำคัญของเรื่องตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2563 เห็นชอบในหลักการมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้าง ของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 มาตรการซึ่งเป็นมาตรการและโครงการภายใต้ชุดมาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบไวรัสโคโรนาโควิด -19 ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม ระยะที่ 2 และได้มีมติเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2563 เห็นชอบการขยายกลุ่มเป้าหมายเพื่อดำเนินมาตรการเป็นจำนวน 9 ล้านคน รวมทั้งเห็นชอบแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณตามที่กระทรวงการคลังเสนอนั้น เนื่องจากกระทรวงการคลังได้เปิดให้ผู้ได้รับผลกระทบ ลงทะเบียนตามมาตรการ และพบว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบมีมากกว่าที่ได้ประมาณการเอาไว้อีกทั้ง จากการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ในการชดเชยรายได้ ตามมาตรการพบว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบบางส่วนมีรายชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรือฐานข้อมูลนักเรียนนักศึกษา แต่ประกอบอาชีพลูกจ้างแรงงาน หรือประกอบอาชีพอิสระเป็นอาชีพหลัก ดังนั้นเพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึง กระทรวงการคลังจึงเห็นสมควรเสนอทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับ มาตรการกำหนดให้ชดเชยรายผลกระทบครั้งแรกในเดือนเมษายน 2563 และในปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสยังคงส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง และทุกพื้นที่ จึงจำเป็นต้องเร่งให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ได้รับผลกระทบและบรรเทาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจไทยในอนาคต กระทรวงการคลังขอเรียนว่า จากการเปิดให้ผู้ได้รับผลกระทบลงทะเบียนตามมาตรการตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 มีนาคม ถึงวันพฤหัสบดีที่ 16 เมษายน 2563 เวลา 20.00 น.พบว่า ผู้ลงทะเบียนมีรวม 27.76 ล้านคน ซึ่งมีจำนวนมากกว่าที่ได้ประมาณการเอาไว้ อีกทั้งจากการรับเรื่องร้องเรียนของผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการพบว่า ผู้ได้รับผลกระทบบางส่วน มีรายชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่ประกอบอาชีพแรงงานลูกจ้าง หรือประกอบอาชีพอิสระเป็นอาชีพหลัก ดังนั้นจึงเห็นควรให้ผู้ได้รับผลกระทบกลุ่มนี้ได้รับสิทธิตามมาตรการดังกล่าวด้วย ทั้งนี้หากผู้ได้รับผลกระทบกลุ่มดังกล่าวได้รับสิทธิตามมาตรการแล้ว จะไม่สามารถขอรับความช่วยเหลือจากมาตรการใดๆของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 อีกต่อไป นอกจากนี้ผู้ได้รับผลกระทบบางกลุ่มปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลนักเรียน นักศึกษา แต่เป็นนักเรียนนักศึกษาไม่เต็มเวลา และประกอบอาชีพลูกจ้าง แรงงานหรือประกอบอาชีพอิสระ เป็นอาชีพหลัก ดังนั้นจึงเห็นควรให้ผู้ได้รับผลกระทบกลุ่มนี้ได้รับสิทธิตามมาตรการดังกล่าวด้วยเช่นกัน กระทรวงการคลังพิจารณาแล้วจึงเห็นสมควรเสนอทบทวนมติ คณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการ เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึง โดยขยายจำนวนผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ของมาตรการให้ครอบคลุมทั่วถึงผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาจากเดิม 9 ล้านคนเป็น 14 ล้านคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จาก ประชาชาติ.net นะคะทุกคนข้อมูลมาจากประชาชาติ.net นะแม่เพชรก็เอามาแชร์ให้ทุกคนได้ รับฟังกันนะคะ อย่ายืดเยื้ออยู่เลยค่ะตอนนี้ประชาชนเขาเบื่อที่จะ ฟังข่าวเกี่ยวกับเงินเยียวยา 5,000 บาทนี้เต็มทนอยู่แล้ว ออกมันนะคำพูดสวยหรูคำพูดสวยหรูต้องการเยียวยาทุกคนต้องเร่งต้องทำให้ประชาชนได้เงินเร็วที่สุดแต่ก็เหมือนเดิมค่ะประชาชนก็ยังคงไม่ได้เงินนะคะไปดูเลยตามสื่อโซเชียลต่างๆมันไม่ได้ไวอย่างที่คุณพูดเลยนะคะมันไม่ได้ไวเลยแล้วไอ้คนที่ผ่านไปก่อนหน้านั้นน่ะ คนที่ผ่านไปก่อนหน้านั้นน่ะก็ยังรับเงินไม่เต็มยังรับเงินไม่หมด บอกให้รอขึ้นสถานะรอรับเงินเนี่ย แม้กระทั่งวันนี้ก็ยังไม่ได้เงินอยู่นะคะ เขาจะตายกันหมดแล้วนะคะรออะไรล่ะโอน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 แล้วก็เสร็จสิ คนรอเงินก็รอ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 นะคะ9ล้านคนไอ้9ล้านคนเนี่ยยังจ่ายไม่หมดเลยขยายไปอีก14ล้านคนทุกคน นะ รออย่างมีความหวัง ซึ่งความหวังมันก็ อาจจะริบหรี่เต็มทีนะคะคืออยากจะบอกว่า เวลาเราอ่านข่าว แม้กระทั่งกระทรวงการคลังแถลงข่าว มันจะแบบว่าสวยหรูเหมือนง่าย ทำให้ผู้คนที่ได้ฟังได้รู้ดีใจฮึกเหิม แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันเชื่องช้ายังกะเต่า คนที่ได้รับอนุมัติบอกว่าได้ยอดเงินตั้งแต่วันที่8นะเมษาตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว22เมษายังไม่ได้รับเงินเยียวยาค่ะทุกคน นะ สถานะขึ้นรอรับเงินนะ รอรับเงินรออนุมัติอะไรเงี้ย นะ สถานะขึ้นว่าคือเขาได้เงินแน่นอนอยู่แล้ว แต่ณวันนี้ วันที่22นะซึ่งบอกว่ามีการจ่ายเงินกันแล้ว เขาก็ยังคงไม่ได้เงินอะนะ เหนื่อยใจนะคะทุกคนตอนนี้คนแบบ เหมือนพวกเขาเสพข่าวจนเหนื่อยละ มันไม่ได้ไงมันยุ่งยากเหลือเกินไงเข้าใจป่ะ คุณทำงานเชื่องช้า ยุ่งยาก ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เขา ท่านนายกอดีตนายกนะเขาเคยให้ ประกันรายได้เกษตรกรหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ เขาจะไม่ยืดเยื้อนะ เขาจะไม่ยืดเยื้อเหมือนเขาแฟร์ๆเขาก็โอนเข้าบัญชีให้เลย นะเขาก็โอนเข้าบัญชีให้เลย แต่นี่มัน ตรวจสอบนู่นตรวจสอบนี่ตรวจสอบนั่น ไม่อนุมัติเงินสักทีไอ้คนรอก็รอรอจะอดตายอยู่แล้วอะ พูดคือเอาจริงๆอะไอ้คนที่ขึ้นสถานะว่ารอรับเงินตั้งแต่งวดต่อจากงวดแรกอะมันสมควรที่จะได้เงินแล้วเนี่ยคุณบอกว่าให้รอวันที่22แล้วก็วันที่29ณเวลานี้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงิน แต่สถานะขึ้นว่า รอรับเงินนะ คือสถานะขึ้นว่าคือขึ้นว่าได้เงินแน่นอนอะ เสียงอะไรอะทุกคน สงสัยเสียงเทศบาลนะเข้ามา พ่นฆ่าเชื้อนะที่จังหวัดแม่เพชรนะมุกดาหารคือมันไม่มีคนติดเชื้อแล้วไง นะมันก็จะมีคนเสี่ยงอยู่ที่เขาคุมอยู่สงสัยสาธารณสุขค่ะเขาก็จะมาฉีดพ่นฆ่าเชื้อทั่วจังหวัดมุกดาหารนะอาจจะเสียงดังหน่อยต้องขอโทษด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ